ถ่ายเก่งดีครับ สวยดี
ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ รอสัมภาษณ์ได้เลย
ผมว่าช่วงเนี้ยอย่าเพิ่งเจอกันสักพักหนึ่ง
ทำไมเหรอคะ
นัดเขาตกบันไดเมื่อคืน ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรตรงนั้น
จริงเหรอคะ แล้วพี่นัทเขาเป็นยังไงบ้างคะ
อาการโคม่า อยู่ในห้อง ICU แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะฟื้น
แล้ว พี่นัทเขาตกบันไดได้ยังไงอะคะ
มือถือนัดเขาหาย ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะมีการจี้ชิงทรัพย์
จี้ชิงทรัพย์เหรอคะ
ไม่มีคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วย แล้วคนที่ไปช่วยเนี่ย เขาก็เห็นตอนที่นัดเขาตกลงมาแล้ว
อ๋อ หนูขอตัวก่อนนะคะ เจอกันบนเครื่องค่ะกัปตัน
เลขาพี่บอกว่า อาทิตย์ที่แล้วมีมาขอเลื่อนสัมภาษณ์เหรอ
มีนอยากให้พี่พีทหลบสื่อไปสักพักก่อนนะคะ ยังไม่อยากให้มีประเด็นอะไร
ไม่มีความจำเป็นต้องหลบ ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอีก
ก็เพราะว่าพี่พีทยืนการแบบนี้ไงคะมีนก็เลยให้พี่ขุนเนี่ยเขียนคำถามดีๆมา มีนไม่อยากให้มีอะไรเชื่อมโยงไปถึงแพรได้
แล้วทำไมไม่สัมภาษณ์เองล่ะ
อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณพีท เลือกเรียนสถาปัตย์แทนที่จะเรียนนิติศาสตร์เหมือนครอบครัวคะ
เพราะเคยมีคนคนหนึ่งบอกผมว่า เขาฝันอยากจะมีบ้านหลังเล็กๆแล้วก็มีสวนดอกไม้ข้างๆผมเลยอยากทำบ้านหลังนั้นให้เขาครับ
แล้วการเปิดบริษัทสถาปนิกเนี่ยมีอุปสรรคอะไรไหมคะ
ถ้าบอกว่าคนคนนั้นเขาไม่อยากมีผมอยู่ในชีวิต แบบนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคไหมครับ แต่ผมว่า น่าจะเป็นบทเรียนมากกว่า คนเราต้องเรียนรู้อดีต เพื่อเติบโตในอนาคต
งั้นแปลว่า คุณพิษโฟกัสไปที่อนาคตมากกว่าเหรอคะ
ผมเชื่อว่าอดีตเนี่ยเป็นตัวกำหนดปัจจุบันและอนาคตครับ แล้วคุณมีนล่ะ
ทำไมคะ
คุณมีนคิดว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เกิดขึ้นเพราะว่าบางอย่างที่เราเคยทำไว้ในอดีต หรือเปล่าครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวมีนส่งบทสัมภาษณ์ให้ทางเลขาพี่พิษนะคะ
ส่งให้พี่เองเลยก็ได้นี่
ถ้าพี่มีอะไรอยากแก้ไขก็บอกผ่านทางเลขาได้เลยค่ะ
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่เวอร์ไปหน่อย
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกฎอะไรนะคะ แต่ตอนนี้พี่พีทเป็นแฟนกับเมย์แล้วมีนไม่ได้อยากมีปัญหากับเพื่อน
พี่จะคบกับใครมีนก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนี่
ถ้าพี่พีทไม่มีอะไรแล้วมีนขอตัวนะคะ
มีนกับนนท์ยังรักกันดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราสองคนยังรักกันดี
หรอ รู้อะไรไหม ปัญหาของมีนคือการที่มีนเชื่อใจคนอื่นมากเกินไป บางคนที่มีนเห็นว่าเขาเป็นเพื่อน เขาอาจจะไม่ได้เห็นมีนเป็นเพื่อนเลยก็ได้นะ